สวัสดีค่ะวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
สวัสดี สบายดีเนาะ อั่น มื้อนี้ อั่น น้องมาเฮ็ด อั่น โหนกคิ้วแล้วก็โหนกแก้มแล้วก็ตัดกรามสามอย่าง
ค่ะโอเคสวยๆปังๆนะคะกลัวไหมคะ
เอ่อ ก็ตื่นเต้นหน่อยหนึ่ง ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งจ้ะ
ทำไมถึงมาทำที่โรงพยาบาลมิราด้าคะ
อ่า เพราะว่า อั่น มีหมู่เขาเจ้าที่แบบเขาเจ้ามาเฮ็ดหลายหั้นนะ แล้วก็รีวิวก็เบิ่งแล้วก็งามหั้นนะ
ก็เลยต้องมาที่นี่เนาะ
โดย แม่นแล้ว ก็เลยตัดสินใจมานี่
โอเคค่ะได้ค่ะ
โดย
สวัสดีค่ะทำอะไรไปบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาให้คุณหมอตรวจตอนที่เอ่อทำตัดโหนกคิ้วแล้วก็โหนกแก้มแล้วก็กรามไปนะคะ
เป็นไงบ้างชอบไหมคะ
รู้สึก ชอบมากค่ะโดยเฉพาะตาเนี่ยหมอดึงให้แบบเฉียวเลยค่ะ
โอ้ยตาสวยเลยอ่ะ
แล้วก็เก็บตรงนี้ให้แบบว่า จากตรงที่แบบว่าเป็นร่องตรงนี้สูงตรงนี้สูงแล้วเป็นร่องตรงเนี้ย
ค่ะ
หมอก็แบบ เกลี่ยให้แบบเกลี่ยแบบเกลี่ยแบบหมวยเลยค่ะ
สวยเลยเนาะ แผลสวยด้วยเนาะ
ชอบ แผลสวย
แล้วก็อันนี้แค่กี่วันเอง
แผลนี่คือกล้าโชว์สิบสองวันเองค่ะ
สิบสองวันนะคะสวยมากเลย
สิบสองวัน สิบสองวันบวมแค่เนี้ย
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กี้ดูแลดีไหม
พี่กี้ดูแลคือแบบสิบสิบสิบค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นางว่า อะไรนะนางฟ้าน้ำมะพร้าว
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าคำปรึกษาคือดีมากค่ะจึ้งมากค่ะ
จึ้งเลยนะจึ้งเลย